และมหาลัยนะครับเข้าไปปั๊บเนี่ยข้อดีมหาลัยคืออะไรนะครับ เราคิดว่าเราเก่งชิบหายเลย
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ไม่ต้องเยอะหรอกครับ ปรากฏส่ง paper ไปอาจารย์บอกว่าเขียนไม่รู้เรื่อง
<laughs> ครับ
เราก็ไปด่าอาจารย์แต่ไม่ใช่ครับ อาจารย์คือมาตรฐานที่บอกว่าเราอะเข้าจังหวะกับโลกได้หรือยังบางคนอาจารย์ไม่เข้าใจความคิดผมไม่ใช่อาจารย์ที่อังกฤษก็จะพูดว่าคุณเขียนยังไม่ซับซ้อนเลยถ้าคุณเขียนยังไม่กระจ่างถ้าคุณเขียนไม่กระจ่างคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ อื
เพราะฉะนั้นมหาลัยมันเป็นเหมือนอะไรครับเหมือนไม้เมตรที่คอยบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ในมาตรฐานไหมคุณเมื่อไปเทียบกับโลกเหมือนโอลิมปิกครับเราบอกโอ้โหผมนี่ต่อยมวยเก่งมากปรากฏไปปั๊บโดนน็อกยกหนึ่งไม่จริงไอ้คนนี้มันโกงไม่ใช่ครับเพราะนั่นคือมาตรฐาน
ม ครับ อ่า
มหาลัยคือการที่เอาคนทุกคนเขาอยู่ในมาตรฐานเดียวกันโอเคมีความไม่เป็นธรรมไอ้นั่นอย่างหนึ่ง
ครับครับ
แต่ในชีวิตมันก็ไม่เคยมีความเป็นธรรมอยู่แล้วแต่การอยู่มหาลัยก็จะได้รู้ว่าเราเข้าใจปั๊บมีคนมาบอกแล้วว่าความเข้าใจเราถูกต้องหรือเปล่าเรามีนวัตกรรมปั๊บเขาจะคิดว่านวัตกรรมนั้นน่ะมันวางอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงหรือเปล่านี่คือคำว่ามหาวิทยาลัย